คำบอกเล่าจากลูกศิษย์ครูบาอาจารย์บอกไว้ก่อนละสังขารจะมีการปฏิวัติถึงสามครั้งบ้านเมืองถึงจะเจริญรุ่งเรืองเข้าสู่ยุคศิวิไล ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะและต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ เคยได้ยินคำบอกเล่าจากลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงเป็นเอกองค์หนึ่งของเมืองไทยเป็นครูบาอาจารย์ที่เคารพรักยิ่งชีวิตท่านมีพลังบุญญาบารมียิ่งใหญ่และพลังจิตตานุภาพสูงส่งเป็นเอกองค์พระอริยสงฆ์หลังกึ่งพุทธกาลคำทำนายของท่านไม่เคยผิดพลาดสักเรื่องเดียวจะขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่านกันพวกมิจฉาทิฐิไปปรามาสท่านแล้วจะลงนรกกันไปใหญ่ ได้ทราบข้อมูลมาว่าตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ครูบาอาจารย์ท่านนี้เมตตาบอกไว้ก่อนจะละสังขารเมื่อหลายปีก่อนว่า ถ้าข้าตายจะมีปฏิวัติอีกสามครั้งบ้านเมืองถึงจะรุ่งเรืองและหลังจากท่านจะละสังขารไปแล้วหลายปีจนถึงปัจจุบันนี้บ้านเมืองเรามีการปฏิวัติรัฐประหารไปแล้วสองครั้งด้วยกันใครไม่เชื่อไม่ศรัทธากรุณาเลื่อนผ่านอย่าลบหลู่ บ้านเมืองเราใกล้เข้าสู่ยุคศิวิไลตามคำทำนายของท่านแล้วท่านว่าจะเป็นยุคที่ทรัพยากรมีค่าจะผุดขึ้นมาอย่างอุดมสมบูรณ์ด้วยบ้านเมืองในยุคศิวิไลนั้นคนดีจะมีมากโดยเฉพาะมีผู้นำเป็นคนดีมีศีลธรรมทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอย่างแท้จริงไม่มีความโลภเพื่อเป็นประโยชน์ส่วนตน แต่พอมาดูบ้านเมืองจากสภาพปัจจุบันนี้ผิดกันอย่างฟ้ากับเหวดูแล้วไม่มีวี่แววเป็นอย่างคำทำนายได้ภายในระยะเวลาอันสั้นชะรอยหรือจะมีเหตุเพศภัยอันใดที่มาเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเราและจิตสำนึกของคนในบ้านเมืองเราให้ดีขึ้นได้ในระยะเวลาเพียงไม่นาน บางทีมนุษย์เรานั้นไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาไม่เกิดเพศภัยก็ไม่สำนึกทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตทุกคนมีสิทธิ์จะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่มีใครบังคับให้ท่านเชื่อเอาเป็นว่าได้รับฟังเป็นเรื่องเล่านิทานเรื่องหนึ่งก็แล้วกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะนอกจากนี้เราจะขอหยิบยกเป็นคำทำนายของหลวงปู่สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วมาให้ท่านผู้ฟังลองได้รับฟังกันดูค่ะ กราบนมัสการองค์หลวงปู่ สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วด้วยเสียงเกล้า ลูกมีความสงสัยว่าประเทศชาติบ้านเมืองไทยจะก้าวเข้าสู่ยุคศรีวิไลได้อย่างไรเจ้าคะ เพราะเห็นการเมืองไทยยังวุ่นวายเหมือนเดิม เริ่มจากพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป จะเริ่มต้นยุคชาววิไลรังสรรค์ พระทศธรรมนำไทยให้น้อมนำ จะครองราชย์โดยธรรมสวัสดี สิ้นสุดยุคปรองดองของพระคุณ ยุคพระเดชจะเกื้อหนุนรัศมี กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ฤทธวี ทั่วโลกสดุดีพระจอมไตร ทหารไทยจะเข้มแข็งด้วยแรงฤทธิ์ คำสั่งจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งหาไหน กฎระเบียบตัดผมสั้นกันทั่วไป ตั้งแต่นายพลใหญ่ถึงทหารเกณฑ์ ใครทำผิดอย่าคิดว่าจะหนีรอด ฟ้าจะผ่าตลอดให้พึงเห็น มหาชนจะอวยชัยใต้ร่มเย็น พระทรงชัยจะให้เห็นด้วยฤทธา นักการเมืองปลิ้นปล้อนจะดับสูญ พวกจับจ้วงทวงบุญคุณจะหายหน้า ที่ปากร้ายให้ปลดรูปพระราชา จะถึงคราววิบัติซ้ำกรรมตามทัน สีเสื้อจะสลายหายแบ่งข้าง ประชาต่างยึดพระองค์ดำรงมั่น แม้สีส้มที่เกิดใหม่จะตายกลางครัน ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันอีกหลายปี ประเทศไทยจะกลายเป็นแดนศรีวิไล ทั่วโลกจะหลั่งไหลมาเยือนถึงที่ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำครองปฐพี ในยามที่โลกเข้าสู่ยุคสงคราม จบคำทำนายของหลวงปู่ จงตรองดูด้วยปัญญาที่มาถาม หมดยุคพ่อพระรามเก้าเฝ้าห้ามปราม ยุคพระรามที่สิบไซท่านไม่รีรอ ผิดไม่ผิดอย่าคิดว่าจะปราณี จงกลับตัวเป็นคนดีกันเถิดหนอ อย่ารอวันที่ฟ้าผ่าน้ำตาคลอ หลวงปู่จะขอบิณฑบาตอาจสายไป เรื่องโรคระบาดจากนั้นคือภัยพิบัติและสงครามโลก เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคศรีวิไลตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ท่านจะบอกเน้นแต่เรื่องสงครามใหญ่ ตามพุทธพยากรณ์ เกิดแล้วคนไทยจะรวย ที่ดินจะแพง สินค้าไทยจะขายดี ค้นพบทองคำ น้ำมัน แร่ใส มีการสู้รบบ้างแต่เล็กน้อย ขยายดินแดนได้ด้วย แต่ท่านจะบอกถึงเรื่องโรคระบาด แผ่นดินไหว ภัยพิบัติบ้างเล็กน้อย ซึ่งจะเกิดขึ้นก่อนสงครามใหญ่ แต่มีผลกระทบต่อประเทศไทยรุนแรง โดยท่านจะกล่าวรับรองถึงหลวงพ่อดาบสและหลวงพ่อสังวาลเขมโก ว่าท่านทั้งสองเป็นพระอริยะ หลวงพ่อสังวาลกล่าวถึงสภาพภัยพิบัติที่รุนแรง แต่ท่านไม่ได้กล่าวถึงสงครามใหญ่ หลวงพ่อดาบสสุมโน ท่านมรณภาพเผาไปแล้ว หัวใจกลายเป็นมรกต สรุปจากการถอดเทปที่หลวงพ่อดาบสได้เทศไว้เมื่อหนึ่งมกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หนึ่ง ก่อนจะเปลี่ยนยุคขึ้นมาใหม่ เป็นยุคชาววิไล ก็ย่อมจะมีอะไรอยู่บ้าง สอง ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นก่อน จะเข้าสู่ยุคชาววิไล และคนไม่ดีตายหมด สาม ภัยพิบัติจะมีทั้งดินน้ำลมไฟ ต่างประเทศจะหนักกว่าเรา สี่ พวกมีฤทธิ์ทั้งหลายยับยั้งไม่ได้ เพราะเวรกรรมได้สะสมไว้มานาน พวกมีฤทธิ์อาจจะตรงกับที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำกล่าวไว้ ว่าตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฆราวาสที่ได้อภิญญาจะออกมาช่วยเหลือผู้คน ไม่รู้ว่าจะใช่พวกที่คุยกับผีได้ ก็ไม่รู้ แต่พวกเขาก็ออกมาช่วยสังคมในตอนนี้ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ และขอย้ำว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ